ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาทำเฟกกันนะครับ เฟกติดเสื้อนะครับ แกะเป็นรูปตัวการ์ตูนหรือว่าเป็นโลโก้อะไรก็ได้นะครับ เฟกที่เราใช้นะครับเป็นเฟก PVC นะฮะ มันจะมีหลายสีให้เลือกนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกใช้สีดำนะครับ มาตัดเป็นโลโก้ เป็นชื่อโลโก้เพจแล้วกันนะครับ นี่มันจะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเคลือบไอ้แผ่นพลาสติกใสๆไว้ ส่วนด้านนี้มันจะเป็นด้านที่มีกาวนะครับ เราจะมาแกะกันด้านนี้นะครับ ผมจะปริ้นไอ้ตัวโลโก้ของทางช่องนะครับ เป็นแบบกลับด้านมานะครับ เพราะว่าเมื่อเราแกะเสร็จ เวลาเรารีดเราจะพลิกด้านที่มีกาวลงไป แล้วเราก็รีดด้านนี้นะครับ แล้วก็ค่อยลอกแผ่นใสออก โอเคครับ ก่อนอื่น เราก็เอาโลโก้ช่องที่เราปริ้นออกมาแบบกลับด้านนะครับมา แล้วก็นำมันมาทากาวนะครับ กาวที่ผมใช้ก็เป็นกาวลาเท็กซ์ธรรมดานะครับ ก็ทากาวให้ทั่วเลยครับ พอเราทากาวเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็นำมาติดที่ด้านที่มันเป็นกาวของแผ่นเฟก PVC นะครับ ติดลงไปเลย ทีนี้เราก็รอให้กาวแห้งสักพักครับ เมื่อกาวแห้งนะครับ เราก็มาทำการตัดเลย ที่การตัดก็ตัดตามรูปที่เราปริ้นมาเลยนะครับ เวลากรีดลงไปก็พยายามจะกรีดอย่าใช้แรงเยอะนะครับ เดี๋ยวไอ้พลาสติกฝั่งนี้มันจะขาดไปด้วยนะครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold.
พอแกะออกมามันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ พอดีไอ้ตัวหลอดไฟรายละเอียดมันจะเยอะนิดหน่อย มันเลยไม่ติดนะ ติดมาแค่อันเดียว งั้นผมไม่เอาเลยแล้วกันนะครับ เอาแค่เป็นตัวหลอดไฟมาเฉย แล้วต่อไปเราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ไปรีดบนเสื้อกันนะครับ ตอนรีดก็เอาฝั่งที่เป็นกาวลงบนผ้านะครับ ใช้ด้านที่มีกาวนะครับ วางทับลงไปบนเสื้อ ผมก็จะใช้ผ้ารองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ใช้เตารีดนะครับรีดลงไปเลย เตารีดเราปรับอุณหภูมิให้แบบสุดเลยนะครับ ให้ความร้อนมันสุดเลย แล้วก็รีดแบบกดมันไป พอรีดเสร็จปุ๊บเราก็มาดู นี่ก็จะลอกติด เราใช้เตารีดรีดธรรมดา โอเคครับ นี่จะได้แบบนี้